กายนยายนทั้งหลายวันนี้เป็นวันเริ่มต้นในการเจริญกรรมฐานในเดือนกันยายนสำหรับการเจริญกรรมฐานโดยทั่วไปอันดับแรกเหมือนกันทั้งหมดทุกหมวดจะต้องทำเหมือนกันนั่นก็คือหนึ่งไม่ลืมความตายายการทีสองมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าประธรรมในพระอาริยสง รายการที่สาม 5, ม 10, ีสินห้าในกำหทดสิบบริสุทธิ์และแรายการที่สี่หวังนิพพานไปที่ไปอย่างนี้ต้องขึ้นต้นเหมือนกันและเป็นหลักสูตร่รรดาแต่พุทธบริษัทจะต้องปฏิบัติเสมอทุกวันที่กล่าวมานี้เป็นอารมณ์อารมณ์คือตื่นขึ้นเช้าให้มีความรู้สึกว่าความตายเป็นของไม่ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราอาจจะตายวันนี้ก็ได้เพื่อความไม่ประมาทในชีวิตถ้าตายไปแล้วเราจะไม่ยอมแบกใบภูมิที่ไปพวกเราชีวิตพานหลังจากนั้นก็จิตใจเข้าไปยอมรับนับถือพระพุทรเจ้าพระทรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาคข้ามาด้วยปัญญาในหมายความว่าต้องใช้ปัญญาเรื่อเจรณา ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธระรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีคนรจการที่เราจะบูชาไหมคําว่าบูชาแปลว่าการยอมรับนับถือบูชาไม่ใช่ไหมจุกตอกไม้ทุกเพียงเสมอไปไม่มีดอกไม้ทุกเพียงก็ไม่เป็นไรดอกไม้ทุกเพียงเป็นอาไม่บูชาแต่ว่าคำว่าบูชาในที่นี้หมายถึงปฏิบัติบูชา ถ้าเรายอมรับนักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วก็ปฏิบัติตามคําสั่งสอนของท่านหลังจากนั้นก็มาพิจารณาสิ่งกรกรรมบทศิษ์ชิ้นห้าบทกระกรรมศิษย์ที่มีความสําคัญทุวองคุณของมรสโสดาปันชิ้นห้ากระกรรมศิษย์ว่าทางกายก็คือหนึ่งทางกายกรรม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พื้ผิดในกามไม่ดื่มสาละมีไรใ่ทางกายทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่ทินทาชาวบ้านไม่พูดวาจาเหลวไหลไรประโยชน์ทางจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมไม่คิดประทุษร้ายใครและก็เชื่อพระพุทธเจ้าไม่ฝ่าฝืนคำสอนพระบรม ถ้าจิตใจทรงตัวอยู่แบบนี้ก็ถือว่าท่านทังหลายมีทั้งสินห้ากระหวดจิตครบถ้วนถ้าทําได้ทั้งสามรายการนี้แล้วมีจิตของนิพพานไปที่ไปเป็นพิเศษถ้าทําได้อย่างนี้จิตทรงตัวแบบนี้ขึ้นชื่อว่าาบายภูมไม่มีกับท่านต่อไปการทำบาปมาในการก่อนจะบาปประเทศไหนพ้งโสาร บาปทั้งหมดไม่มีโอกาสนำเราไปลงโทษได้คือไม่เคยดเป็นสัว์นรกเป็นเปรตเป็นสระกายเป็นสัตว์ประหาดใดอีกจะมีทางไปทางเดียวคือสู่สุคติสวรรค์บ้างตุมโลกบ้างแล้วไม่ผ่านเรียกว่ากัรถึงอารมณ์ต่อไปก็วิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติขบันดาธรรมพุตรศาสตร์อันดับแรกให้เข้าใจในิวรณ์ห้าก่อน เพราะว่านิวร,บบรณ้าาดการเป็นเครื่องกั้นความดีที่พระเจ้าทรงแปลว่านิวรณ์คือกิเลสยาที่ทําปัญญาให้ถอยหลังไม่ก็มหมายความว่ามีวรณ์และครอบคุมใจเราก็บปุนนไร้ปัญญาการจะเรียนกรรมฐานเพื่อมรรคผลต้องมีสามรายการร่วมกันคือมีเสียงสมาธิปัญญาแต่ถ้าเราเป็นคนไร้ปัญญาผลต่างๆก็จะไม่เกิด นั้งที่วอนห้าราการต้องไม่สนใจในมันวอนห้าประการเือคืนหนึ่งการมาฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศในข้อที่สองอารมณ์ไม่พอใจข้อที่สามความร่วงข้อที่สี่ฟุ้งซ่านเหลวไหลเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ขณะที่ภาวนาอยู่หรือเจริญกรรมาฐานอยู่ก็จงอย่าให้นิวนบบรณ์ห้าแการในเรากวดใจมันก็ต้องมีบ้างในขอธรรมดาถ้ามีบ้างก็พยายามหลบในเมื่อเลิกกรรมาฐานแล้วนิว,นวรณกวนใจนี่เป็นเรื่องธรมธรมดาธรรมดาแต่ว่าเวลาที่เราำ้ำทันสมาธิจิตต้องมอไม่ยอมนิว,นวรณ์กวนใจถ้าขณะใด,ดนิว,นวรณ์กวนใจให้ทราบว่าเวลานั้นจิตเราไม่มีสมาธิ สมาธิไม่มีแน่พระนิวรณ์เป็นตัวจิเด็กหญ่กิเลสเขาแสกใจขณะใดที่นิวรณ์ไม่กวนใจขณะนั้นจิตเป็นปฐมฌานเป็นอย่างต่ำรวมความว่าเรื่องของนิวรณ์เราฆ่าไม่ตายจะตายต่อเมื่อเราถึงอนา,นาคามีนิวรณ์ข้อหนึ่งกับข้อสองจะตายก็เหลืออีกสามข้ออีกสามข้อตั้งฆ่าในอารมผล ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามียังไม่เป็นพระาราหันก็พยายามระรับชั่วคราวพิธีระรับพียงวก็คือว่าไม่สนใจกับพี่บอยในความจริงทั้งๆท,ท,ท,ที่เราไม่สนใจกับมันมันก็สนใจกับเราเป็นของธรรมดาันดับแรกวิธีจะไม่สนใจก็รู้ลมให้ใจเขาออกอันนี้ต้องทาเหมือนกันอยตาโยมจะเป็นกองไหนก็ตามก็ขึ้นตนในลมไม่ใจเขาออกเหมือนกัน ต้องรู้อจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเขาออกเวลาให้ใจเข้าสั้นขณะหายใจเข้ารู้สึกว่าใจเข้าให้ใจยาวรู้สึกว่าให้ใจยาว <c oughs> ให้ใจเข้าสั้นในยาวออกสั้นในยาวล้วก็ทราบอย่างนี้ถือว่าเป็นสมาธิเบื้องต้นเป็นสมาธิเบื้องต้นจะทรงตัวไม่นานถ <c oughs> ้ารู้ลมเข้าเรารู้ลมออกถ้าภาวนา การภาวนาที่บรรดาญาโยมพุทธริสัทงเปงคืนไปสุขาวิปัสสโกท่านี้จะสอนในหนวดสุขภาพวิปัสสโกที่คำภาวนาแล้วสุขภาวิปัสสโกเบื้องต้นไม่จํากัดแต่ตอนกลางก็จํากัดไม่กันตอนกลางกับตอนปลายนี่จํากัดในเบื้องต้นให้จะภาวนาว่ายังไงก็ได้ขัพพุทโธก็ได้สมาหลังก็ได้ทิสุปโตก็ได้ หรือว่าอย่างที่ญาติโยมปฏิบัติยุบหนอของหนอก็ใช้ได้ไม่ภาวนาจะรู้ลมเข้าลมออกใช้ได้กลวงความว่าคำภาวนานี้ไม่จำกัดถ้าไม่ชินมาก่อนขอให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธแต่ว่าถ้า่องแบบไหนก็ไม่ต้องเปลี่ยนใช้แบบนั้นเป็นปกติ <c oughs> ถ้าขณะใดจิตใจรู้ลมไม่ใจเข้ารู้ลมไม่ใจออกรู้คำภาวนาเวลานั้นจิตว่างจากนิม่อน ในเมื่อจิตว่างจะิบอดรดับแรกก็เป็นโอก็เป็นปฐมชาติแต่ว่าขนาที่จิตว่างจะว่างไม่นานแกประียเดี้ยวหนึ่งอารมณ์พุ่งสร้างเนี่ยเข้ามาก่อกวนถ้าอารมณ์พุ่งสร้างเ,เข้ามาก่อกวนก็แดงวันี้พอดเรื่องบนใจอันนี้เป็นของธรรมาดาไม่ก็สั้นไปพักหนึ่งถ้าเรารู้ตัวขึ้นมาวนฏิบอยเขาแทรกก็เริ่มรับรู้มราไม่ใจใหม่ภาวนาใหม่ต่อไปต้องทําแบบนี้นะ ไม่ใช่ก็ชนะอีวอนได้ทันทีทันไรแต่เมื่อขณะดใดเราเผลอมันก็ย่องมาตอดใจกัวของธรรมดาได้สติใหม่รถขับมันใหม่อันนี้เป็นระยะเบื้องต้นทอทุกคนต้องทำตามนี้แต่สำหรับตอนนี้ไปก็อขอเข้าบทกรรมาฐานกรรมาฐานที่แนะนำในมหาสิทธานสูตรก็ถือว่าจบไปแล้ว วันนี้ก็ขอแนะนำหมดทรื่สินดีไม่ดีทุกคนเกิดเหาะได้และแย่แต่ต้องพงราคาพังหมดเนี่ยจะออกพร้อมกันนะต้องเติมสุดนราคาขึ้นไปนะวันนี้ก็ต่อน,นี้ไปก็จะแนะนำเรื่องกระสินคำว่ากระสินมีหลายคนคิดว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญเป็นพิเศษแต่ความจริงแล้วไม่จริงเป็นเรื่องธรรม,มดาธรรมดา เป็นกรรมฐานที่ทรงสมาธิธรรมดาแต่ว่าถ้าเขาจะพื่ต้องการฝึกเตวิโชแด้ชละสิญโยวิชาแานก็ดีอันเป็นไปเช่นนี้วิชาแานก็ดีอิญญาหกก็ดีต้องอาศัยก็สิณถ้าไม่อาศัยก็สิณวิชาแานก็เกิดไม่ได้อินญาก็เกิดไ,ไ,ดไม่ได้ไมกันจะถือว่าดีเน็นเสกก็ได้ แต่ว่าจะถือว่ามีความสำคัญยิ่งกว่ากรรมฐานกองอื่นนี้ไม่ได้กรถือว่าเป็นกรรมฐานทรงสมาธิเช่นเดียวกันแต่ว่ากาสินเป็นกรรมฐานที่ทําง่ายง่ายกว่ากรรมฐานกองอื่นเพราะเป็นกรรมฐานยากกรรมฐานกองอื่นทําเฉพาะอารมณ์เราไม่มีเป้าหมายเป็นตัวยึดสําหรับกรราสินนี่มีนิมิตเป็นตัวยึดมีภาพเป็นตัวยึด เราจิตจับภาพให้จิตทรงตัวในภาพคือเป็นกรรมฐานยากกว่าจึงได้ทานเร็วกว่าในการทรงสมาธิ่ด้ดีกว่าถ้าเราสามารถศึกษาเรื่องฤีธก็ได้แสดงฤทธิต์ต่างๆได้แต่ยัาเพิ่งแสดงกันนะเอาอย่างนี้ก่อนในตอนต้นในครั้งแนะนำในด้านสุขาตริกโกจะพูดเรื่องให้เข้าใจเรื่องฤทธิ์บ้างแต่ว่าไม่สอนเรื่องฤทธิ์ ให้เข้าใจรู้จักใช้เี่ยเพาะกสินกสินจริงๆมีสิบอย่างไม่ขอบอกในทะี่นี้เสียเวลาเปลา่าวันนี้ก็เอากรรมสินต้นคือปัวีกสิณปัวีกสิณเนห,หมายถึงดูดินมีดินเป็นเครื่องหมายมีดินเป็นนิมิตถ้าเขาจะใช้ดิบเขาจะใช้เข้าปัวีกสิณน,นี่แล้วอธิษฐานขออ่อนให้แข็ง อย่างอากาศอ่อนๆเนี่ยที่ฐานแปว่าในเมื่อเท้าเขาพเจ้าเหยียบไปตรงไหนข้ออากาศตรงนั้นจงแข็งอนดินอากาศตรงนั้นอย่าแข็งมอนดินเราเดินอากาศได้ไม่เจาหองต้องเดินถ้าเดินก็แค่วายโยถ้าหอบก็แค่วายโยกระสินแเ่กรสินเฉพาะนะแปลว่าการแสดงฤทธิ์กระสินกองซ้ำกองแสดงแสดงไม่ได้ฝึกไม่ได้ต้องได้ครบสิบกองนี่บอกให้ทราบแค่นี้นะ หรือว่าใครจะลองลงน้ำบ้างโดยชาติลงน้ำไม่น่าแอวังมิถัวแบบหลวงพ่ออเลยกันเนีย <c oughs> เรื่นะั้นครูมิถัวไปแล้วรู้ชื่มิถตามนะ <c oughs> ถ้าอธิษฐานน้ําให้แข็งก็ได้ต้องอธิษฐานเฉพาะจุดอย่าอธิษฐานว่าน้ําทั้งหมดจงแข็งอันจะไม่แข็งเมื่อเสียการจราจอยของทางน้ําตอนฐานเฉพาะว่าน้ําที่้าพเจ้าจะเหยียบไปนี่ขอจงแข็งนั่นมันจะแข็ง อแต่ว่าการแสดงฤทธิ์ประโยชน์น้อยพ่วงเวลาที่เราจะม,มาลุกมรคลก็ขอย้อนมาถึงวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติในกระสินเป็นของง่ายไม่ยากทำได้ง่ายๆแล้ก็ได้ง่ายโดยถ้ามีความเข้าใจไม่ท้อถอยนะไม่ต้องขยันมากเกินไปใช้เวลาตามทุกคนถ้ามาถามทุกคนจะมีการ,รกเหมือนกันมดคือท่ารมเคดขึ้นมา หรือว่าจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปตอนนั้นต้องเลิกอย่าฝืนเอาแค่พอจิตสบายกับสิ่งนี้เช่นเดียวกันก็นกสินดินปิดีกับสินกับเพ่งดินนั่นดินตามแบบถ้าบอยทำสะดึงกว้างตอนนั้นยาวตอนนี้แต่ความเพียงวิธีปฏิบัติไม่มีความจำเป็นเท่าที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วนี่ไม่จำเป็นและตามอธิษฐานาจารย์เห็นว่าตาว,ว่าตอนใช้ดินเสียรุนอันนี้ก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน ถ้าขืนหาหาดินเสียรุนหาไม่ได้เลยไม่ต้องทำากาสินกันเวลาดีเขาปฏิบัติจริงเขาคว้าดินมาก้อนหนึ่งก้อนโตตามที่เขาต้องการเอาตามนี้นะเอาแบบปฏิบัติจริงจริงกันแล้วก็ดินมาวางข้างหน้าจะไปวางบนหน้านะวางข้างนาใช่ไหมทำโต,ต๊ะด้วยตังเข้าดินวางแล้วก็เลืมตาดูดิน ลืมตาเพื่อจะจาภาพดินว่าละปั้นกลมหึือไป็นนึแบนนึือรีหรือเรียวหรือยาวแลว้วก็ช่างเด็กปั้นตบลืมตาดูดินตั้งใจจําดินตามภาษาบาลีจะบอกแล้วก็หลับตาภาวนาว่าปะทวีกสินนังแต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยท่านแปลรรรว่าดินดินดินเฉยอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนลูกชายในพระลูกชายในช่างทองให้ดูกระสินชีแดง แต่ว่ากระสินทีแดงแล้วในภาษาบาลีเราหิเตโราหิตตะกระสินังเรียกระสินสีแดงแต่ว่าแปลภาษาไทยว่าสีแดงสีแดงนั้นในใจว่าสีแดงเอาตามแบบให้กันนะเมื่อนําดินมาตั้งไว้ข้างนาลืมตาดูดินลืมตาดูเฉพาะดินอย่าสนใจอย่างอื่นนอกจากค้อดินที่เราตั้งไว้แล้วก็นึกในใจว่าปะเทวีกระสินังปะเทวีกระสินัง จำภาพดินอย่าภาวนาจนทัาลืมภาพดินถ้าภาพดินมัมาต้องลืมแน่หลังจากนั้นก็หลับตานึกถึงภาพดินก้อนนั้นมลน,นึกถึงภาพดินก้อนนั้นก็ภาวนาว่าปฐวีกรสินนงปฐวีกสินนงสักประเดี๋ยวหนึ่งภาพดินจะเลือนไปจากใจในเมื่อภาพดินเลือนไปจากใจแล้วก็เลื่นตาดูใหม่ ลืมตาดูแลกวกภาวนาตามนั่นแล้วก็หลับตาจะเสียงภาพติกทําแบบนี้สลับกันไปสลับกันมาพอเห็นถึงเวลาสมควรตามบติที่พระเคยปฏิกนใ,นในใจประชาจะไม่ขอแล้วทาแบบนี้นะเอาก้อนดินใส่ที่ตั้งที่ตัางก็ได้โต๊ะอะไ้ตามชอบใจไว้นอกห้องเืีนหน้ากุฏิแล้วก็ดับภาพตาที่กล่าวมาแล้วมาดูไฟมั่งลืมตามื่ภาพหายไปแต่ลืมตาดูใหม่ ดาเริ่มตาจําได้และประหลับตานึกถึงภาพดินใหม่ทันอย่างนี้พอสบายใจก็ตัวเองก็ลุกจากที่นั่งเข้าที่นอนท่านี้ไม่ต้องมีดินไปที่หมายนึกถึงภาพดินนั้นจะภาวนาว่าปฏิบีรสิณาพอจิตใจเริ่มพุ่งช้าและลมเครียเหนื่อยเลิกอย่าฝืนพอยใจดีใหม่นึกใหม่ถ้าบังเอิญนึกไปนึกมาห่างดินจําเกิดภาพดินหายอีกนึกไปออก ก็กลับไปนั่งข้างดินใหม่ทําแบบในสลัดกไปแต่แยกฝืนแต่จะขยันมากเกินไปนะถ้ามันเทียเกินไปต้องเลิกเรื่อง่วงนอนต้องเลิกนอนเที่ยอย่าฝืนทำอย่างนี้เป็นแค่สองสามวันทีหลังก็ไม่ต้องใช้ดินอยากไปนั่งที่ไหนเฉพาะเป็นพระเดินไปปฏิบ,บาตก็ดีจะทําวัดสดเหมือนก็ตามอะไรก็ตามภาพดินจะจับอยู่ที่ใจตลอดเวลา ว่าใจจะนึกถึงดินนะไม่ใช่ภาพมันลอยนะใจนึกถึงภาพดินแต่เวลาเวลากดมุนภาพดินก็ปรากฏในใจเวลาเดินไปปันจะบาดภาพดินก็ปรากฏในใจกะรเดินไปไหนก็ตามภาพดินก็ปรากฏนึกถึงภาพดินมาลลยเห็นชัดทุกปีนึกเห็นนะไม่ใช่ตาเห็นไม่ใช่แต่จิตเป็นทิ์เ,เอาแค่นึกเห็นอย่างนี้ถ้าเรียกว่าเป็นอุกขห์นี้มิตเบื้องตน้นเริ่มจะดี ถ้าเข้าถึงตอนนี้กําลังสมาธิจะเริ่มมีกําลังสูงขึ้นการทรงสมาธิจะเริ่มนานขึ้นหน่อยแต่ยังไม่นานมากนะักกันหนาที่เห็นภาพดินขึ้นมาจ้ต่อมาถ้ามีอารมแทรกมันต้องแทรกในดีบอลต้องเอากันแน่แทรกอดิกิตคิดในเรื่องหนึ่งขึ้นมาแทนก็ฝ่ายตีตัดก,กลับจับลมไม่ใจใหม่นเรื่องภาพดินใหม่ถ้าเป็นการบางเอื่นหลายๆครั้งมันเสือก็ไปดูดินใหม่ ทำแบบนี้จนให้จิตทรงตัว <c oughs> นี่จะนึกอาไรจิตเห็นภาพดินเหมือนนั้นอย่างนี้ที่อกาสนิมิตทรงตัวเบื้องตน้นทรงตัวโอกาสนิมิตคำว่อาอนิมิตเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆต่อไปถ้ากําลังสมาธิสูงขึ้นกําลังพลนิวรอนอ่อนลงสมาธิทรงตัวเจนเรนียกมาภาพอนิมิตดินเนี่ยกลายสี สีจะเริ่มกลายจะกลายจากภาพลิ่นค่อยๆเหลืองมาเทือนน้อยกันน้อยเหลืองที่เดียวไม่หมดก่อนเหลืองเทียดนิดๆหน่อยๆบางทีสองสามวันทียังมดม่อยภาพเหลืองชัดในเมื่อเป็นภาพเหลืองแั่กกมาเทียวอุค์นิมิตเริ่มก้าวเข้าไปสู่อันดับสูงขึ้นต่อไปเท่กับลังใจสูงกว่านั้นภาพนิมิตที่เหลืองจะกลายเป็นค่อยๆขาว ค่อยขาวจาเริ่มก็มาเรื่อยก็มาเรื่อยก็มาเรื่อยมาจนทั้งขาวหมดแต่ก็ยังขาวไม่สะอาดนะถือว่าโอกาสนี้มิขั้นเดือสามเกิดขึ้นแล้วในหลายชั้นนะต่อมาต่อมาใน,นเมื่อเราไม่ทิ้งปฏิบัติดเวยจิตเยริืมนะว่าปฏิบัติแค่สบายจิตทรงตัวมากขึ้นสมาธิดีขึ้นภาพเฉดแสงสีที่ขาวจะเริ่มจะขาวมากขึ้นจนถึงถึงขาวสะอาดที่สุด แต่กำล ok ังก,ก้อนสีขาวจะเท่าดินเดิมอย่างนี้ถิวกกำลังอุตุประจารสัมาที่รปะทวีกสินดีมากขึ้นแล้วแต่ย okay, <renal ina. S 1> ังดีไม่พอยังไม่เต็มกำลังวารณมิตต่อไปจับผ้าสีขาวมาจดถ้ามันมีการทรงตัวบางทีก็ดำแค่บ้างบางทีก็เฟือไปบ้างกับตังกำลังเขาจิตเพื่อเกสินนี่ดีผาสีมัวลงไปจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีแสดงว่าจิตกนเวลาในข้องเราไม่ดี ให้เริ่มต้นวางอารมณ์ที่ก่อนทิ้งกับสินนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ก่อนนึกถึงความดีพ,พระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นึกถึงศีลว่าให้บริสุทธิ์แล้วก็สายจานั้นก็น,นึกถึงโฉมหน้าเขาหนีกอนตาเจ้าตัวร้ายห้าตัวในโกลใจญชั้นนึกต่อไปว่าถ้าเรงยเกิดหยกเทียงใดความบริเวณไมตใดเกิดในวัฏฏะก็ยังมีอารมณ์ทรงตัวก็ไม่มีอย่างนี้ ลมตัวเตาทรงตัวม,มั่งในทรวตัวม,มั่งมากมเกิดเราก็มีแต่ความทุกข์เราไม่ต้องการการเกิดจางนี้อีกเราต้องการอีกพาั้งพอเรา,าสบายแะจับกระสินใหม่ที่ขาวจังมันจะขาวสะอาดดีกายขาวสะอาดดีมากขาวที่สุดสวยมากแต่ยังดีไม่พอยังไม่เต็มกําลังอุปจารสมาธิต่อไปเมื่อกําลังสูงขึ้นเรานึกในใจว่านิมิต ของกระสินนี้จึงใหญ่ขึ้นมาก็จะใหญ่ตามใจเราเนึกให้ใหญ่ขนาดไหนผามิตรก็ใหญ่ขนาดนั้นต้องการให้เล็กค่อยๆเล็กลงไปไล่ๆเล็กลงไปจนกว่าเราจะบอกว่าหยุดเลิกเล็กต่อไปอยู่ขึ้นสูงบนเนื้อที่สัตผ้ามิตรก็ขึ้นไปสูงให้อยู่ขึ้นหลังอยนหน้าอยู่ข้างาย่ายขวา,า,าเป็นไปตามเราชอบอย่างนี้ถือว่าเป็นอกอุกหานิมิตเต็มอัตรา นี่แค่อขานิมิตมากี่ชั้นโดนตราไม่ได้ทั่วไปเ mm hmm. ต็มอัตราสิกแต่ยังไม่เต็มที่นะมัยังไม่เต็มที่เพราะสิ้นถ้ภาภาพนิมิตเต็มอัตราขนาดนี้เขาอุการนมิตเราสามารถฝึกคิดอุญญาณได้วิชชาสามเราจับภาพกระสินให้ชัดเจนตามกำลังหลังจากนั้นถ้าเราคิดอยากเห็นนรกขุมไหนเห็ทั้งหมด อธิษฐานจกิมาขอภาพเกลื่อนจหายไปภาพนรกจงเกิดขึ้นอะไรก็ตามได้เหมือนกันหมดรัตราอธิษฐานจะเห็นชัดเจนแจ่มใสแท้เกสิ่นแต่ก็ถือว่ายังดีไม่พออุปจาระสมาธิอุปจารฌานอุปจารสมาอุปจารนิมิตเป็นอุปจารสมาธิเรื่องอุปจารฌานยังไม่ถึงฌานจะเรื่อภาพขาวใสสวย ใหญ่ได้เล็กได้อยู่สูงได้ต่ำได้ทำนาได้้างหลังได้ท่านยึดคล่องตอยดยคล่องจริงๆเนิพพัทเป็นยงไปาตามเราต้องการทําดีทันใดอย่างนี้เผียอไป่โอกาสนิมิตเต็มที่จิตเะทรงตัวจะมีรมสบายไม่จะกวนใจยากการทรงสมาธิจะดีถ้าพาะได้ภาพขนาดนี้ท่านดีสุดมโนยิปิได้แล้วนะใจแค่คิดญญาณได้ดีมาก แล้วก็จะทรงกําลังจะทรงเวลาตามความต้องการน,นี่เป็นพื้นฐานใหญ่แต่ว่าความจริงมโนที่ที่มีเป็นผลก็สิ้นอยู่แล้วนะเราฝึกกระสินเปื่อเป็นช่วยกาลังกรสินเป็นตัวต้นมโนที่ที่เป็นผลเราได้ผลอะไรเดี๋วเราขับมาฝึกต้นใหม่เพื่อการทรงภาทรงสมาธิให้มีกำลังสูงขึ้นต่อไปกับความเสรยความสวยความขาวของนิมิตจะเริ่มขยายตัวเราไม่เลอก เรายังไม่เลิกความขาวจะเริ่มใสเป็นแก้วจะใสขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยจนท้งใสเป็นแก้วทั้งดวงะไปเรียบร้อนนะยาววันเดียวเฉียดตามนี้ไม่ได้พลสุดใสเป็นแก้วทั้งดวงใสมากไหมแก้วะสะอาดดีแล้วแก้วใสต้องการในเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้โตขนาดไหน็ตามก็ได้อย่างนี้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่อุปจารสมาธิเป็นปฐมฌาน ต่นขณนะนั้นเราต้องสังเกตว่าหนึ่งีิตกเรายาังมีสองวิจารมีปีติมีสุขมีเอกขตามีพวกตอนนี้เลยไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมคำว่าอรรถมาชฌาจะมีองค์ห้าีิตกที่ตกก็คือนึกนึกเรานึกว่าจะดูผ้าเราสินนึกจะรู้รมไม่ใจข็ออกลมไม่ใจเขา,า,าออกที่ทิ้งไม่ได้นะถ้าทิ้งลมไม่ใจขาออกเหลวหมด นึกว่าจะรู้ลมหายใจเขาออกอย่างนี้ั้าเรียกตกนิจัยไไหมายความดูภาพกระสินเห็นชัดไหมตามต้องการตัวภาวนาชัดเจนแจ่มใสไหมลมหายใจรู้ลมใจเข้าหรือออกไหมมีต้โจวิจยายใอ่านหนังสือเฉยจะไม่เข้าใจปีติในเมื่อภาพกระสินเกิดขึ้นเรามีความอิ่มใจมีความเพลิดเพลินือตัวปีติในเมื่อ สีติเกิดขึ้นภาพกระสินสวยขึ้นจิตมีความสุขไี่คือความสุขต่อไปก็เอกรตารมณ์จิตรักภาพกระสินจุดเดียวไม่คิดอะไรไม่คิดเรื่องอื่นขนาดใดที่ไม่คิดเรื่องอืนอ่นพอใจเฉพาะภาพกระสินยันนั้นเวลานั้นไปเอกรตารมณ์แเอกรตารมณ์ก็เป็นขั้นอุปจารสมาธิแลอัปนามัสมาธิอัปนามัสมาธิก็คือกัตมณชาน,นี่ล้าพูดไปถึงสีใสเรื่องสมงกัธมณิชานแล้วนะน แต่รมห้าอย่างรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ยังรู้ภาวนาก็ยังภาวนาอย่าเองไม่ต้องพูดกันอย่านี้เป็นมาทรมชานถ้าภาวนาไปด้วยรู้ลมไม่ใจเขาออกไปด้วยจับภาพเราหิไมไปด้วยนำมาเข้าภาวนาหยุดเฉยๆภาวนาหายไปลมไม่ใจเขาออกจิตก็เริ่มไม่สนใจแต่ว่าเราภานาเขายังให้ใจอยู่ตอนนี้จกกัดว่าเป็นฌานที่สอง ในต่อไปตอบทานทานนิสงโยหรือปีติกับสุขเอกคตาสามอย่างต่อไปตัวปีติความอิ่มใจหายไปหรือถ้าตัวสุกยึดเดียยนตัวเดียวก็เอกาตาลงก็จะแ,แนว่วจิตแน่วแน่รักในภาพวสินทรงตัวมากเห็นภาพวสินสวยสดงามไม่นิดึงอะไรหมดจิตวางเฉยมีความสุขสดชื่นถ้าภาพวิสนินก็ชัดเจนแจ่มใสามากอย่างนี้เป็นทานที่สาม ทานที่สามไม่ให้สังเกตว่าร่างกายนั่งนิ่งเฉยมันจะมีการเคลียบเหมือนกับเราไขมัดในตัวตึงและหูยินเสียงเบาลงต่อไปไปถึงชายสี่ท่านเขาสิ่งนี้แปลวาใสสะอาดมากแล้วก็อารมณ์จะตัดลมให้ใจเข้าออกจะไม่รู้สึกว่าให้ใจเข้าใจออกหูจะไม่ได้เสียงอะไรเลยนั่นหมายความว่า หมยเสียงตัวไทยตัวดีเสียงผู้เสียงอะไรก็ตามไม่เสียงผูนใหญ่ราตามจุดยิ่ใกล้ในจุดใกล้เราจะไม่ได้ยินในจุดนั้นปัญญะของฌานนสติถ้าเข้าถึงฌานนิสีินี่แล้วก็เป็นโอกาสที่จะเข้าฝาาึกกับสินญาต่อไปจะไม่ต้องฝึกน้ำเวลาจะหมดคือรองความว่าพระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทการที่จะฝึกกระสินที่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งสิบกระสินนะ แล้วก็บันดยายากโยมทักคนก็ไม่จํากัดไม่จะต้องปฏิบัติตั้งแต่ปัทวีกระสินไม่ต้นไปถ้าจบสิบกระสินแล้วชอบใจกระสินไหนทาได้เลยสาหรับปัทวีกระสินในใต้ทุกเขาเรียกว่าทุกเจริตจริตอะไรก็ทําได้ไม่ขัดข้องไปกระสินกลางนี่กรรมฐานกลางตอนนี้ได้เมื่อเราได้ฌานสีแล้วถ้าเราฝึกในด้านสุขของติสโกก็ฝึกพิปัญญายาันในตัวโดยไม่ต้องหาอะไรมาเอานี้นิสสินแค็นี่พิปัญนายาน ขนาดใดที่เราแทบกระสินทรงตัวอยู่มันจะทรงไม่นานนะักขนาดนั้นเป็นสมถะภาวนาขณะกายที่จิตเคลื่อนนิดนึ่งทพานกระสินหายไปแล้วก็คิดว่าชีวิตเราก็เช่นเดียวกันเช่นบพระกระสินนี่มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมในท่ม้มกลางมีการสลายตัวในที่สุดมันเป็นนิจจังทุกหน,น้าตาแต่ตัวนี้เป็นวิญญาณใหญ่ด้วยจับตามนี้ก็แล้วกันนะ รดลองความว่าเวลามันก็จะหมดหรือวอิไลขึน้นมาทีก็ขอสุขอว่าวันนี้ขอแนะนำด้านสิงห่บรนดาท่านผู้จบริษัทขอจงนำปปฏิบัติเพื่อกำลังของสุขภัทรโกเรื่องจะฝึกเรื่องฤทธิ์ความจริงก็ไม่อยากจะค้านแต่ว่าขอแนะนำว่าทวงเวลาบรรลุมรคผลแต่ว่าใครจะลองก็ได้ได้ไดมาจบสิบกัสินล้วจะแนะนำให้นะ ฝึกหะก็ออได้นะถ้าถึงวายโยถึงก็ฝึกเหาะเหาะลงก่อนขึ้นแล้วก็โดดลงใช่ไหมเอออันดับแรกกลุ่มความว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธิษัทกานได้นำกระห,หมดเช่าวันนี้พระดเตละหมด